และนี่นะครับผมคือเมาส์ gaming wireless นะครับที่มีค่าตัวเนี่ยแพงสูงสุดถึง พัน บาทเลยนะครับและนี่คือเมาส์ wireless นะครับผมที่มีราคาเพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับและนี่คือเมาส์อะไรก็ไม่รู้นะครับที่มีราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะลองเอาเมาส์ทั้งสามตัวนี้เนี่ยมาลองเล่น วาโลแรนต์ กันดูนะครับผมว่าตัวไหนเนี่ยจะดีที่สุดถ้าคุณผู้ชมอยากรู้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเราไปรับชมในคลิปกันเลยครับผมไปโดยเมาส์ตัวแรกนะครับที่เราจะลองไปเล่นกันเนี่ยก็คือเมาส์ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับที่ผมซื้อมาเพื่อเอามารีวิวนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะลองลงไปลองเล่นใน deathmatch กันดูก่อนนะว่าจะดีหรือเปล่าไป รู้สึกมันสะบัดไม่ค่อยไป ดูเลย เมาส์มันสะบัดไม่ค่อยไปนะ อุ้ยแต่ถามมาเล่นได้ไหมมันมันคมอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลอง โอ พี กันหน่อยนะพี่น่าจะเห็นความต่าง โอ้โหสะบัดไม่ไปสะบัดช้ามากทุกคนแต่เมาส์มันตอบสนองค่อนข้างช้านะแบบสะบัดเนี้ยมันจะไปช้ามากครับ ดูดิ เวลาผมสะบัดเมาส์มันจะเป็นอย่างเงี้ย แบบหยุดแล้วมันมันก็ไปต่อนะ แต่ถามว่าสำหรับคนงบน้อยเนี่ยใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้นะแต่เอาให้มันแพงกว่านี้สักนิดนึงก็ยังดีนะดูดิแล้วก็ต่อไปนะครับเราจะลองลงไปเล่นในโหมดจริงกันดูนะฮะ ไหนลองสะบัดหน่อยโอเคยังไปอยู่ โอ้ย what ฮะ
Can you heal me by any chance?
โอ้
Yikes. Oh, never mind.
คมคม เออถ้าถามว่ายิงได้ไหมยิงได้เลยนะครับแต่ไอเรื่องของการสะบัดเมาส์แบบสมมุติว่าแฟดมาอย่างเงี้ยรถหลบแฟดอย่างเงี้ยมันมันจะช้ามากเลย <laughs> ก็จะเห็นกันได้เลยนะครับผมว่าเมาส์เนี่ยมันเป็นการตอบสนองที่ช้ามากและไม่เหมาะกับการเล่นเกมอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขยับขึ้นไปในราคาสามร้อยบาทกันดีกว่าไป เดี๋ยวต่อมานะครับเราจะลองเปลี่ยนเป็นในส่วนของเจ้าตัวเมาส์ wireless ตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมีราคาเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเหมาะสำหรับเกมเมอร์งบน้อยอยู่นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเสียบกันเลยนะฮะ โอ้โห ข้อเสียเดียวที่ผมเจอตอนผมใช้งานเลยนะคือถ้าเราสะบัดเร็วๆเงี้ย ซ้ายขวาเร็วๆมันจะหงายหน้าขึ้นฟ้านะครับแบบนี้ ซึ่งนี่ก็คือข้อเสียของเมาส์ wireless นะครับที่ส่วนมากจะเป็นกันถ้าเราซื้อมาในราคาที่ถูกเกินไปนะฮะ ถ้าเกิดถึงในสถานการณ์จริงเนี่ยเราต้องหันหลบแฟลชแบบนี้มันก็จะหงายหน้าขึ้นฟ้าอย่างนี้นะครับแล้วก็จะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะซึ่งนี่ก็เป็นข้อเสียหลักๆเลยนะครับที่ผมเห็นเลยแบบชัดเจนเลยนะครับว่ามันเนี่ยแย่ตรงนี้หรือว่าบกพร่องตรงนี้นะครับแต่ถ้าถามในเรื่องของการเล่นเล่นแบบช้าๆแบบหันช้าๆทีละนิดเนี่ยไม่เน้นลมแฟลชอะไรมากเนี่ยเล่นได้ไหมคือเล่นได้เลยนะครับมันก็เป็นหนึ่งในเมาส์ gaming ที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะสะบัดเล็กๆน้อยๆเนี่ยดีเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นในโหมดจริงๆกันดูเลยนะฮะว่าจะไหวหรือเปล่าขอสะบัดหน้าอีกทีนึง มาฟักมาฟัก
I am pissed. Night night.
Spike down B. Last player standing.
ถ้าเป็นช็อตที่ต้องหันช้าๆเนี่ยยิงได้แหละนะครับแต่ถ้าหันเร็วๆไม่ได้แน่นอน
Spike planted.
เมาส์นี่เนี่ยผมพูดตามตรงนะว่าอ่าเล่นจนถึง rank Gold เนี่ยในวาโลอาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าเล่นไปถึงขั้น Im หรือ Radiant เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะถ้าเวลาเราจะหลบแฟลชเนี่ยเราหันเร็วปุ๊บมันขึ้นฟ้านะครับหรือว่าเจอในสถานการณ์ที่แบบเราต้องสะบัดยิงแบบเนี้ยแบบเนี่ยแบบนี้นะครับ มันก็จะกลับมานะครับมันมันทำไม่ได้เลยนะครับสำหรับการในการในส่วนของการสะบัดยิงอ่ะ
Yikes.
บางสถานการณ์เนี่ยมันมันก็อาจจะยิงได้นะครับแต่ในส่วนมากเนี่ยถ้าต้องหันหลบอะไรไวๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับถ้าอยากซื้อเมาส์ wireless จริงๆเนี่ยควรไปซื้อเมาส์ wireless ที่มีราคาประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยขึ้นอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับ
It's you and me.
I am pissed. Night night.
Spike down B. Last player standing.
อุ้ยไอ้ตกใจหมดอีก ก็นั่นแหละครับผมคือเมาส์ wireless ที่มีราคาสามร้อยบาทนะครับผมและปัญหาที่พบเจอเลยเมื่อคุณซื้อเมาส์ wireless ราคาถูกมาก็คือเซ็นเซอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับผมมีงบหน่อยก็อัพขึ้นไปแล้วกันนั้นเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดูพระเอกสำคัญของเราในงานนี้กันดีกว่าครับผมไปต่อมาผมถึงพระเอกหลักของเราแล้วนะครับนั่นก็คือเมาส์เจ้าตัว wireless ตัวนี้นะครับราคา หนึ่งพัน บาทเลยนะครับผมซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่สามารถถอดเปลี่ยนอะไหล่ได้ด้วยตัวเองนะครับแบบนี้นะครับคือเขาสามารถถอดทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนได้ใครที่ไม่ชอบแบบรังผึ้งอย่างนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เมาส์เนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักที่เบานะครับเบามากเลยนะครับเนี่ย ทำให้แบบความคมเนี่ยเรียกว่าเป็นร้อยครับผมนะแล้วก็เรื่องเซ็นเซอร์ของเมาส์เนี่ยค่อนข้างดีนะครับตอบสนองค่อนข้างไวนะครับแล้วก็ไม่มีการเงยมองฟ้าแบบ เมาส์วันที่แล้วแน่นอนนะครับอยากรู้เป็นไงเดี๋ยวเราไปรับชมเมาส์ตัวนี้กันดีกว่าครับผมไป ในการแบบตอบสนองของการคลิกเนี่ยค่อนข้างไวนะไวมากเลยนะครับ
Silence.
ผมจะลองยิงแบบ one tap ดูนะ เออไม่น่า one tap นะเมื่อกี้สองสามนัดเลยกูอะ ไม่น่า one tap นะที่กูยิงเนี่ย เราก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับผมว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากเมาส์สองตัวที่แล้วยังไงนะครับผมนะหรือว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่เห็นความต่างจริงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเล่นในเกมจริงกันดูครับผมไป
Enemy kill. Give me those back.
โอ้
One enemy remaining. Spike down A.
Low, low.
โอ้เชี่ยเป็นไปได้ยังไงโอ้พลัง เมา ส์
Reyna, can you skin?
พลังเมาส์
One enemy remaining. Last player standing.
Very low, very low.
ก็สำหรับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับถ้าเทียบกับสองตัวที่แล้วเนี่ยตัวนี้มันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยแพงที่สุดและก็ดีที่สุดสำหรับส่วนตัวผมนะตอนนี้เลยถ้าใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรและอยากซื้อตามเนี่ยมันคือเมาส์จากแบรนด์คนไทยนะครับ Neolution นะครับซึ่งมันมีรุ่นว่า Luna นะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมาส์ wireless นะสำหรับแบรนด์คนไทยและราคาย่อมเยาเนี่ยที่ดีมากๆเลยนะใครที่อยากลองไปหาจับจองเนี่ยก็ลองหาไปดูตามร้านคอมพิวเตอร์แถวบ้านได้นะครับผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการยิงของตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมถ้าชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะและคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะที่รับชมกันมาจนจบนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบาย see you ครับผมก็สำหรับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับถ้าเทียบกับสองตัวที่แล้วเนี่ยตัวนี้มันก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยแพงที่สุดและก็ดีที่สุดสำหรับส่วนตัวผมนะตอนนี้เลยถ้าใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรและอยากซื้อตามเนี่ยมันคือเมาส์จากแบรนด์คนไทยนะครับ Neolution นะครับซึ่งมันมีรุ่นว่า Luna นะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งเมาส์ wireless นะสำหรับแบรนด์คนไทยและราคาย่อมเยาเนี่ยที่ดีมากๆเลยนะใครที่อยากลองไปหาจับจองเนี่ยก็ลองหาไปดูตามร้านคอมพิวเตอร์แถวบ้านได้นะครับผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการยิงของตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมถ้าชอบใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะและคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะที่รับชมกันมาจนจบนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบาย see you ครับผม